ถือว่าพอได้นะครับนี่ไอช่อนนะไอช่อนนะนะ มาแล้วครับถึงที่หมายแล้วครับ วันนี้ครับทริปแสมสารกับ ณเด่นครับเป็นไงบ้างครับ ความพร้อมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ไม่มี
กูว่าแล้ว
แล้วไปซื้อยาตรงไหน
เดี๋ยวพาไปครับ
ฮะพาไปตรงไหน
ยาคืออะไรครับ
ยาแก้เมา
อืมซื้อเบียร์มาแล้วก็แก้เมาได้
เฮ้ยเอาเลยไหมเต้ปะแกะกินกันเลย
นี่ฮะวันนี้ครับสมาชิก
บ่ายสามแล้ว
นัตเต้ครับนัตเต้เป็นไงบ้างครับวันนี้เอา
ครับ โหหนาวหนาวมากเลยวันนี้เตรียมพร้อมแล้วเนี่ยพร้อมครับ
เอาไส้กรอกมาตกปลาป่ะครับ
ไส้กรอกไส้กรอกมีอยู่ไส้กรอกชีสด้วย
อ่านี่ครับสมาชิกเก่าครับนัปเปิ้ลนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเควันนี้ความพร้อมเป็นไงครับ
ก็ไม่เต็มร้อยครับกลัวอ้วก
<laughs> ขึ้นขึ้นลมแรงว่าไม่รู้วันนี้เดี๋ยวว่ากันนะ
น่าจะโดนฝนน่ะ
ดีมากเลยอ่ะ
เนี่ยนี่ที่ใหม่ครับ
ไม่ได้มาปีเดียวเอง
นี่
เพิ่งเสร็จตอนปีใหม่
อ่าใช่
ก็ผมไม่ได้มาปีเนี่ยปีต้นปีเนี่ย
นี่ครับ
เออ work มากเลย
ที่จอดรถใหม่ครับ สวยงามหรูหราครับ แสมสารมารีน่าครับนี่ นะครับค่าจอดรถ
สองร้อย
ให้ดูเท่าไหร่ละเดี๋ยวมีค่าเข้าอีกนะครับมีทั้งค่าจอดรถค่าเข้าด้วยครับ ไปซื้ออุปกรณ์ครับ
นะ
แตกไหมยาง
เจ๊
เฮ้ยไปได้
ได้ไหม
อยู่คนเดียวอยู่
อืม นี่ครับ เฮ้ย
เบสโอเคไหมเนี่ย
โว้
ได้โอเค
เนี่ยซีอุยครับ สมาชิกของเราครับซีอุย
เปิด ปิดแมส
นี่ครับ
เวลา
อาร์ตครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวลงไม่ได้
เฮ้ยแล้วนี่ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อรถรถพ่วงข้าง
โอ้โห
เกี่ยวอยู่ข้างทาง แป๊บเดียวข้างทางนี่แหละเดี๋ยวบอก
วันนี้ครับ มาไตเบสครับไม่ได้ออกเรือนะครับออกคันนี้ครับ ซาเล้งครับ นี่ครับอ่ากำลังแว้น
แล้วมาทำอะไรกันอ่ะ
ไอ้ร้านนี้เหรอ
เออแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยลงท่าไปเลย อ่า
สายพาทัวร์
เทเทเลยครับเทครับเทครับ <laughs> ดิฟฮะ เนี่ยเขาเรียกประตูประตู
อ๋อเนี่ยเหรอ
สายพาทัวร์
อ่า
เนี่ยเหรอ
เออแล้วเนี่ยแหละเดี๋ยวไป
เบสยางแตกแล้วว่ะ
ไซส์แม่งใหญ่ทุกคนอ่ะ อ่าว่าอ่าตรงนี้แหละครับผมเดี๋ยวมาซื้ออุปกรณ์กันก่อนนะครับ มาซื้ออุปกรณ์กันแป๊บหนึ่งครับอันนี้ร้านใหญ่อยู่
โอเค
อ่าไปดูบ้านเลยอะ
เออ
เข้ายังไงปะ
พี่เขาบอกหมดแล้วไอ้เบสเอา
อ่ะไปเดี๋ยวเข้าไปดูร้านดีกว่ามีอะไรบ้างโอ้โหนี่ โยหลากหลายเลย
ไม่กันเบียร์แล้วอ่ะ
นี่ มามาจากไหนก็ในหัว
น้องมาทำไรกันนี่มาดูปลา
ดูปลาเหรอ ไออาร์ตไหนดูหน่อยครับได้เลยครับเหาฉลามเฮ้ยเดี๋ยวใหญ่ใหญ่อยู่ โอเคโอเคตัวนี้ดีเฮ้ยโอ้โห
อ๋อนี่เหรอที่บอกมันดูดหัวมันดูดเนี่ยเหรอ
เออเดี๋ยวแหละ
นี่ตาเบ็ดติดอยู่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไอ้นี่ เดี๋ยวทำซาซิมิเลยครับตัวนี้
เก็บนะเก็บนะ
นะตัวนี้
โอ้ยขอโทษ
เอาเลยครับไหนอาร์ตดึงมาดิดึง เออ
อ่า
โอ้โหใหญ่อยู่ใหญ่
เนี่ยของเบิ้ลเลยอ่ะ
อะไรครับเนี่ยครับ
เห็นปะ
ว้าวว้าว
โอ้โห
หมึกนี่
ซาซิมิ ปลาช่อนทะเลใช่ไหมครับเนี่ยน้าผอม
ช่อนทะเล
ทำไมมันดูหัวมันเป็นแบน
หัวมันไอ้นี่มันช่อนมัน
<laughs> หัวมันแบนใช่ไหมฮะ
ปิด ปิดมนุษย์นา
<laughs> นี่ครับวันนี้ครับน้าผอมครับปลาช่อนทะเลครับเอ้ยไม่ใช่ เหาฉลามซาซิมิครับอืมนี่ฮะ เดี๋ยวไปดูครับว่าหน้าตาจะเป็นไงครับ นี่ครับน้าผอมหยิบหยิบหัวให้ผมหน่อยได้ไหม <laughs> ดูครับนี่ฮะหัวมันครับนี่ฮะ แบนๆอย่างเงี้ยจริงๆคนไม่รู้นึกว่าช่อนเลเนี่ย
เกือบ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 
เนี่ยเกือบอันเนี้ย ตัวนี้มันจะหนึบๆนะติดมือ
เกือบ
เนี่ยติดมือเลยเนี่ยเนี่ยโหหัว ในหัว
ไม่มีอะไรครับ
เป็นไงครับ
ผิดพลาด
ผิดพลาดนะฮะ อันนี้ครับอาร์ตครับกับ ซีอุยครับซีอุยครับเป็นไงบ้างครับ วันนี้ ได้หลายแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับ หลายกระป๋องได้หลายกระป๋องครับไม่ได้หลายตัว
ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงหลายกระป๋องนะครับ นี่ครับ ไหนไปดูฝั่งนี้บ้างครับว่าเป็นไงครับ นี่ครับ นัปเปิลครับนัปเปิลโอ้โหสุดยอดเฮ้ยมันย้อนแสงฮะอันนั้นพลพลครับพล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 ทำอะไรครับ พลพลทำอะไรครับงัดครับงัดครับ
ปลา
เฮ้ย
ตกปลาให้เด็กมันดู
เฮ้ย เฮ้ย ไหนดูฮะ อืม
ตกให้เด็กมันดูพี่
โอ้โหสามตัวครับสุดยอดครับ นี่คือปลาเป็นกองนะฮะเนี่ย
นี่เรื่องเรียกเลยนะ
โอ้โหสามตัวครับสุดยอดครับพลพล
นี่เรียกปลาเลยนะ
ปลากินครับอะไรนะพลพลมังกรนิทาเหรอครับ
ครับ
ต้องไบอาก้าแล้วครับช่วยได้
ดูดูข้างล่างดูข้างล่างก่อนดูข้างล่างก่อน
นี่ โอ้โหกองเป็นนี่เลยฮะ อืมสุดยอด
พี่ไปดูนับตัวดิ เหนื่อย
สุดยอดจริงครับฝั่งนี้บ้างครับ นี่ครับพานเอกครับหรือซีอุยของเราครับ ขอเสียงอร่อยจริงๆหน่อยครับ
ยัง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 ไม่ถึงยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ได้ฟิล
<laughs> ยังไม่ได้ feel นะอยากข่าวป่ะ อยากข่าวทักมานะ
ทักมา
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวในหัวผมเป็นไงบ้างครับเนี่ย ในหัว
เดี๋ยวอีกตัวนึงครับ
ฮะ
มาได้แล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ย งั้นเลยครับนี่กระดกครับ นี่ครับ
เดี๋ยวจะขออีกสักตัวครับ
อืมไม่ถึงไหมครับไม่ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ เดี๋ยววันนี้มีซาซิมินะครับเตรียมกินครับ ลูกปลาช่อนทะเลหัวแบน ช่อนไก่พันธุ์นะช่อนหัวรองเท้าแตะ
อ้าวมันหลอกอีกแล้วครับ
โอ้โหในหัวเล่นอย่างนี้ได้ไงครับ นี่ครับ บรรยากาศเย็นๆวันนี้ครับนี่ฮะ ทะเลแสมสารครับ กับไตเบสครับเรือไตเบสครับวันนี้ครับ ก็คลื่นลมก็ค่อนข้างโอเคนะวันนี้ เดี๋ยวรอดูสมาชิกครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับวันนี้ กับเมนูนี้ฮะอะไรนะไอ
เหาฉลาม
อ่าอ่าหาวฉลามหาวฉลามฮะ
ช่อนทะเล
ช่อนทะเลหัวแบนครับแล้วก็ปลาหมึกครับนี่ครับเดี๋ยวนับเปิ้ลครับนับเปิ้ลกดเลยไปครับ
อืม
นะครับหนวดหนวดหนวด
หมึก โอ้โหหนวดหมึกหอมฮะซาซิมิ
อืม
อืม อร่อย
น้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้นะฮะ
อืมหนวดแล้วเนี่ย
กด
อืมน้ำจิ้มไงทำวะ
หวานหวาน
อยากเห็นหน้าคนทำเลยป่ะ
อืม
มาพูดเอาเลย
นะฮะผมขอ
อืม
test อันนี้นะฮะนี่คือปลาเขาเรียกอะไรนะ
อืม
ไอ หมัดเหาหลามนะฮะเนี่ยเนื้อเนื้อเป็นแบบนี้เดี๋ยวขอลองจิ้มนี่ครับ
อืม
ฮึบมือนะครับมือครับกินง่ายๆครับ ลองดูฮะ เนื้อแน่นกรอบมากนะ
อะไรมากองอยู่ตรงนี้เต็มไปเลยหมดเลยวะ
อืม อืมอืม
อร่อยอร่อย
ตกมากอง
ลองเลยลองเลยอ่ะ
ไม่รู้
บิ๊กรีวิวนะครับรีวิวนะครับ
นะนะ นะจะไปไหน
กินกินกินเหาหลามรีวิวนะครับ
อืม
อย่าแป๊บนึงครับนี่ฮะ
ไม่ไม่ไหวละไม่ทัน
อืม
ลองแล้วฮะ
ไม่ทันละ
เนี่ยแสดงว่าเรามาถึงทะเลลำอื่นมาไม่ถึงเนี่ย
อื
ไม่ถึงละไหน
ม
ว่าถ้ามันถึง
สดไหมครับสดไหมครับ
ถ้ามันถึงมันต้อง
เหมือนไม่ค่อยสดแหละอื
ถ้ามันถึงมันต้องได้กิน
ม
<laughs> สดไหมครับปลา
ตกมากับมือนี่อืม
แร่เลยแร่แร่
น้ำเนื้อเป็นไงเหาอร่อยปะ
อร่อยครับ
กรึบป่ะแน่นนะไอ้ครับเดี๋ยวกาแฟครับ
เฮ้ยลองเนี่ยอ่ะวางก่อน
กาแฟครับ ไงครับ
แล้วกันไงนะไต่ขึ้นแล้วน่ะโธ่
อืมหนึบหนึบ
เดี๋ยวได้ไปได้
นึบนึบนึบ
นี่แหละ
เดี๋ยวขอลองหมึกนะฮะไอ้ไอ้นี่น่าจะไอ้หอมมั้งเนี่ย ไอ้หอมครับจิ้ม
กบเดีย
เลือกเลยครับเลือกตกปลาแล้วครับ
กบเลย กบเดีย
อืม อร่อย
อืม หมดแล้วมั้ง
เฮ้ยตกปลาไปนะ อืม
อืมอร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง
อืม
อืมไอ้เห่านี่อร่อยมาก
อ่อนหนอ
ใช่ เฮ้ย ปลาเนี่ย เล่นไป
อืมอร่อยอร่อยจริง
นะ
ขนาดวางอยู่เฉยๆได้สองตัวอืมตาย
โอ้โหยิงไว้เฉยๆได้สองตัว
มันหลุมมันแล้วแหละเจอ
แล้ว
ตกอ่อนๆอย่างนี้
หลุมแล้ว นี่ฮะ ตกกันไปครับเดี๋ยว
นะพี่ป่ะนะ
เดี๋ยวจัดการเองครับ
อีกเที่ยวมาได้สองตัวเข้าลึกด้วย
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วขนาดตกวางเฉยๆได้สองตัวเลย
เออ
อร่อยครับ
ตายแล้วตายแล้ว
อร่อยอร่อย เหาหลามเหาหลาม น้ำจิ้มซีฟู้ดครับเหาหลาม
อ๋อ
อืม
เยอะ
มาแล้ว
อืม เฮ้ยอะไรครับนะ
มาแล้วครับ
มาแล้วใช่ไหมฮะไม่ไม่มันไม่เข้านะน้ำลำไยเย็นๆนะ
นะ
ครับน้ำใหญ่ครับ
อือฮึ ครับ
นะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ามากครับหมดเบียร์หมดแล้วเอ้ยไม่ใช่น้ำลำไยหมดแล้ว
นะ
อร่อยครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เอามาใส่ดิ
นี่ เต้เต้มาดูดิไหนวะเนี่ยเต็มหมดเลยเนี่ยจริง
อืม
ตายครับตายวันนี้ไปไหนครับตาย
เดี๋ยวว่าไปล่าหมึกครับผม
หมึกอ่าวันนี้คิดว่าได้เยอะไหมครับ
สองตันครับ
สองตันเลยเหรอโอเคครับผม
เว้ย ข้าวเหนียวอร่อยกว่าเนื้ออีกเนื้อไม่กินเลย
ให้ดูเนี่ยดูกำเนี่ย
ปลา ปลาทอด
เฮ้ยกินนะ
ปลาทอดแล้วพริกครับเฮ้ยน่าน่าตาดีทีเดียว มาเคลียร์พื้นที่กัน เฮ้ยหน้าตาดีหน้าตาดี โอ้โหจะผอม
เซลฟี่ยัง
นี่ฮะเดี๋ยวฮะ
เซลฟี่ก่อนครับ
ถือครับถือครับโอ้โห นี่ฮะปลาปลาทอดปลาทอด เนี่ยนี่ฮะโอ้โหสดเปล่าครับเดี๋ยวลองชิมดินี่ช้อนนะช้อนนะ นี่ฮะสองอันเปล่า ครับ
ชิมน้ำก่อนนะครับ
ครับชิมน้ำหน่อยครับปึ๊บ
เหมือนเชฟโรงแรมมาทำเลย
เยี่ยม เฮ้ย งั้นงั้นเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยดีเหรอ
อร่อยจริง
ฮะอร่อยจริงๆดิ
อร่อยจริงๆอืม มีมีจานมีเหรอ
เออ มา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 มีจานอยู่มาตอนมีเอ้ยมา อร่อยจริง เออเออเออ
เมาเรืออีก
เอาไว้เป็นหลับจะเป็นหลับอยู่ข้างหลังเมื่อกี้เนี่ยหอม
นะ
ไม่มันหอมที่ใหญ่
ไหน อ่าเดี๋ยวดิเดี๋ยวก็โดน นี่ครับปลาปลาทอด อืม
เอา
อืม
กินกันไปก่อนเลย
อร่อยจริง
โอ้
อร่อยหอม
อะ
อร่อย
อะไรอร่อย
ปลาเนี่ย
หิวสิอร่อย
โอ้ย
แหม
สดเปล่าอ่ะ
ไม่เชื่อเรา
อืม
ส่งหมึกครับส่งหมึก
อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจริงเฮ้ยน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
พอไปกินข้าวอ่ะ
ซีฟู้ดซีฟู้ด
เอ้ากินน้ำอะไรก็เหนียว
เอา
เอาปลาต้มยำเลย
เอาไหมนะปลาต้มยำไหม
ยังไม่ถึงพี่ใจเย็นใจเย็นครับ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงพี่ใจเย็น
โอ้ถึงแล้วน่ะ เนี่ยใกล้แล้วเนี่ยพี่เบิ้ล ปลากระพงขี้เซาครับ เซาอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ
อ่าน้ำเปิ้ลครับ หมึกหอมครับ ดำปีเลยดำปีเลยครับ
ปลาหมึกปลาหมึกในบ่อเหลือครึ่งตัวแล้วเหลือแต่หางแล้ว
หมึกดำ
ตัวอะไรกินไปแล้วนะ
ครับ ไอ้หมึกหอมนี่ก็ได้หลายตัวนะวันนี้ โหนี่ตัว ครับ แกะฮะอ่ะอึ๊บ ครับ โอ้ย เดี๋ยวขอดู เอามาเรียบเรียงได้ไหมครับ ตัวนี้ฮะใหญ่ ใหญ่เลยครับ หลายตัวอยู่อันนี้หมึกหอม เออาหารเสริมครับ นี่อะไรครับนะโอ้โหไม่มันใสขนาดเนี้ย หนวด
ใส่แก้วเลยนะ
นี่อะไรกินกับวาซาบเหรอ
แล้วทำอะไรกันเนี่ย
<laughs>
อร่อยไหม
ต้องลองดูต้องลองดู
อืม กรุบกรุบเลยฮะกรุบกรุบ
วาซาบิก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยไม่ขึ้นตาเลยเหรอวะ อือหือไหนขอลองหน่อยฮะ นี่คือส่วนที่เขาเรียกว่า ดีที่สุดของปลาหมึกนะฮะคือหนวดมันยังหนึบๆอยู่เลย เฮ้ยใจเย็น จะติดมือนะครับ
หมอง
ไหนครับเดี๋ยวขอลองหน่อยครับ ฮึบอืม หลุดพยายาม อืมแก้มได้ ผัก
อืม
เฮ้ยอร่อยขึ้นตาเลย
เป็นขาไปเลยอ๋ออย่าปั๊บ
อร่อย สดกิ๊กเลย เปิ้ลครับกดแล้ว เฟ่อย่างนี้เนี่ยอร่อยดี
อื้อหือ
เพลิดเพลิน หืม
ชอบมันใสเนี่ยดูหนวดมันใสใสเลย
หนึบ
ไม่มีแก้วนวด หนวดไม่มีฮะ
หนวดเนี่ย
นี่นะ
นี่แหละ
อือหือ หนึบเลยนะ
อืม
หนึบไป
เสยคุณอ้อมไง
เอาละครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับซีอุยครับ <laughs> ซีอุยครับเป็นไงบ้างครับ อือหือ เพื่อ นี่ฮะซีอุยกำลัง
ไอสัตว์นอนหลับนอนหลับนี่ถึงกระโดดลงมาเลยเหรอ
<laughs>
นอนเฝ้าเบ็ดอยู่
นี่ซีอุยครับเป็นไงครับ นี่ครับความหวังของหมู่บ้านนะครับความหวังของหมู่บ้านของเรา นะครับซีอุย กับปลาน่าจะเป็นปลาช่อนเนาะ
ไม่ใช่ครับ
ถ้าไม่ใช่ปลาช่อนน่าจะเป็นกระสง
แต่ที่ติดมันแน่ๆคือตะกั่ว
ตัว
ตัดที่นี่ตัดตัดหัวหัว
เอาแล้วนี่ฮะในคอส แพนไปในน้ำเลยฮะโอ้โหนี่ครับ อย่างเท่ครับภาพนี้ นี่ครับ
ช่อน
อ่านาซีอุยของเราครับ ช่อนในช่อนครับช่อนครับ ไม่ช่อนก็น่าจะเป็นตะเพียน นะหรือยี่สกไหมยี่สก
ฉลาดฉลาด
เออปลาตะเพียนก็ดีดิ
นะ เออตะเพียนก็ดีนะ ปลานิลแล้วกันนะ
ลองแกะไหม
ไม่เนี่ยตกแต่ปลานิลน่ะ นี่ครับ เราต้องไปเรียกชาวบ้านมามุงไหม
เรียกไหม
<laughs> เดี๋ยวก็เลย
เรียกชาวบ้าน
ออก ออกออกนี่หน่อยครับออกเสียงตามสายนี่นะครับนะผม
ไม่ต้องหรอก
<laughs>
เพราะว่าตอนนี้เก็บตัวเก็บตัวเงียบอยู่แล้ว
นี่ฮะ นะครับซีอุยครับ นี่ฮะอืม นะครับค่อยๆนะครับ
หมาไอ้ช่อน
มาฮะช่อนเนี่ยนะครับ
เข็มขัดไหม
อ่าลอยอยู่
อ๋อนู่นนะมานู่นแล้ว
ตัวสามโลสองโล
อ่าประมาณนั้น
สองโลเกี่ยวที่
ตัวเล็ก
ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่แต่ก็ถือว่า ถือว่าเป็นปลาช่อนนะฮะนะฮะ ลอยอยู่นู่นนะครับ
ถือว่าได้หักแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ อ่าใจเย็นครับ
เออแม่
อ่าเดี๋ยวไอ้นี้อ่าเดี๋ยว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 มวนยาเส้นก่อนไหม
พี่พี่คนนี้ตั้งหลัก
กินแต่ไปนอนรอเถอะ
หลักจริงไหม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องรีบมวนยาเส้นต้องม้วนก่อนไหม
จริงเอาจะได้ม้วนไหม
อ่าม้วนก่อนแล้วก็ค่อยค่อยค่อยหมุนอะไรเงี้ยดูดูหล่อ
เออ เออ
โอ้โห
ดูหล่อขึ้นนะ
ใช่มาแล้วครับ ปลาช่อน
ให้มันตึงๆไว้สายอร่อยเออมาเรื่อยๆ
นะครับ ปลาช่อน
มีกินเรื่อยๆ
จริงป่ะให้พี่ขอตัวดิ
เด็ดตะกั่วก่อนน้ำหอม
ฮะ
เด็ดตะกั่ว
ใช่ตะกัวตะกัวออกก็หมดแล้วครับ ไม่อย่างกับฉลามเลยนะดูในน้ำอ่ะ นู่นฮะปลาช่อน ปลาเข็ง หมอ ช่อนปลาหางฮะ
ไม่ขาด
ฮะ ขาดป่ะ อ๋อเอ็นขาดแล้ว อ่าครับ นี่ครับเดี๋ยวมันจะฮึดไอเครื่องสองเปล่าดูดีนะ
เฮ้ยเอาได้เว้ย
เฮ้ยได้ใครมาด้วยวะ
เรื่อยๆเรื่อยไปนู่นน่ะนู่นลากไปนู่นน่ะ
มานี่มา
ไหนมาหาผมเนี่ยเออลากมาอย่างนั้นลากมาลากมา
อ่า อ่า นี่ครับซีอุยครับ
ลากมาเรื่อยลากมาเออเนี่ยแจ๋วแจ๋ว
กับปลาช่อนทะเลครับมา
ลากมาลากมา
มันจะเบอร์สองนี่แหละเออ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าหย่อนนะ
อย่าหย่อนนะมันจะหลุดตรงนี้แหละ
ให้มันตึงๆไว้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบต้องมันลงไว้มันลงไปเราล้างกันไว้อย่างเดียว
ครับ สวยงามครับตัวนี้
เอามาแล้วอ่ะเฮ้ยเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่าไปตกใจมัน
เออไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นใจเย็น
เรื่อยๆเรื่อยๆ ล้างกันไว้อย่างเดียว
ค่อยๆอ่า
ให้มันเข้ามาให้มันเชื่องหน่อยกะว่าทีเดียวอยู่
ใช่ เล่ห์เหลี่ยมมันเยอะนะไอช่อนเนี่ยต้อง
เรียนเนื้อดิ
บางทีมันปุ๊ดลงลงใต้ท้องเลยนะ ต้องระวังนะครับ อืม
วิ่งได้วิ่งไปเราล้างกันไว้เดี๋ยว
อ่าไป ผ่อนหนักผ่อนเบาไม่ต้องไม่ต้องรีบร้อนแล้วอย่างนี้อย่างนี้อยู่แล้ว
อย่าให้อย่าให้มุดท้องไป เรื่อยๆนะ
มาแล้วครับ เฮ้ยเอาเลยเหรอเบส
ยังยังไม่ได้หย่อนเลย
แมวหน้า พี่ทิ้งกล้องเลยนะ <laughs> นี่ฮะ แต่เบสเราครับ
มันตายอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
นี่ครับอืม
เรื่อยๆเออตรงกันอย่างเงี้ย
โอ้ย นี่ครับ
มาทำมา
ค่อยๆครับใจเย็น ดูจังหวะดีๆครับ
ใส่จริงๆแล้วเลี้ยง
เมื่อคืนก็หลุดไปตัวครับ
ไม่ไปไหนแล้วมันติดขวางแล้ว
ไซส์ใหญ่อยู่ ชั่นครับ มาครับ นี่ฮะช่อน
เอาเริ่มเริ่ม
อ่า
เยอะเลยอยู่
ทีเดียวเดียวเดียวสวยๆ
ยกข้ามเลย
อืมฉลามปะเนี่ย นี่ฮะ
โอ้
ไหนไปดู
ย
โหดิ้นครับ ก็ใหญ่โอ้ยโอ้ย้เกินสองเกินสองโล
โอ
ไซส์ใหญ่อยู่เฮ้ย
กายออกอีกปักไว้ปักให้มันปักจะจะจะเสา
ได้แล้วครับ
มัดใหม่เลย
ไงครับ
ไม่วางไม่วางตังถือโมคะ
จ่าย
เฮ้ย
ใครใครจ่ายวะ เอาไม่โมไม่โมค่า
ก็
เป็นไงครับเหนื่อยไหมฮะ
นะ เอาไป
เดี๋ยวก่อน
มันต้องมีคนจ่ายนะ
เออเออขอดูบุหรี่มวนได้ไหมครับนี่ไม่ต้องรีบ
อันนี้
อยู่เปล่าวะ
อันนี้เยอะเยอะเลยครับ
น่าจะเป็นปลาทูน่าฮะ
เยอะตะกัว
เหมือนไม่อยู่เลย
ไม่อยู่
อยู่ปะวะเหมือนไม่มีปลาเลยอะ
มีตะกั่วไง
มันหนักมันหนักไหมอ่ะ
หนัก หนักตะกั่วไง
ไม่หนักแล้วมันต้องดิ้นดิ
ไม่อยู่อ่ะ
อยู่ปะเออเหมือนไม่อยู่เหรอ
อยู่อยู่ไหม
ไม่อยู่อ่ะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่เลยดิ
เป็นไงบ้างครับทริปวันนี้ คือ
หลับอย่างเดียวเลยครับ
<laughs> วันนี้ครับ ทะเลครับทะเล
กลางคืนกลางคืนไม่ยอมถ่าย
รอบนี้ผม รอบนี้ผมไม่เมา
ฮะ
รอบนี้ผมไม่เมา
จะอยากญี่ปุ่นไปดีไหม
ใช่ดีครับ เม็ดเดียวอยู่ เม็ดเดียวอยู่ได้ทั้งคืนเลย
เออ
นอน
<laughs> จะไม่ต้องวุ่นวายกินแล้วนอนทั้งคืนเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูปลาลงมาฝั่งเด้อ ปลาเล็กปลานิด
เอาตัว
พอได้นะพอได้นะ ถือว่าพอได้นะครับไอช่อนนะไอช่อนนะอ่า แอปเปิลครับกับปลาช่อนเงี้ย ยอดครับ ช่อนเลฮะนี่ ซูมกันชัดๆครับนี่ฮะ